เชฟพีม วันนี้ผมจะมาเฮ็ด
ลาบหยัง
ลาบ
ลาบเป็ด ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
มีอะไรบ้าง
นี่ใบมะกรูด หอมรวม ข้าวคั่ว พริก ผงชูรส น้ำปลา 2 ช้อน เอ้ย ช้อนใส่นี่ครับ 2 ช้อน อันนี้
อันเดียวก็พอหั่น
ช้อนเดียวครับ อันนี้ช้อนเดียว
มันสิเข้ม พอแล้วลูก เออ
พอครับ ใส่ข้าวคั่วครับ
ใส่ข้าวคั่วจักช้อนครับ
ข้าวคั่ว 2 ช้อนครับ
เออ
บ่ต้องใส่เบิดเลยครับ
ครับ
2 ช้อนคือกันครับ บ่ต้องใส่เบิด เดี๋ยวเผ็ด อันนี้ใส่เบิดครับ
อันนี้ อันนี้ที่ละ บ่อยาก
ใส่บักกูดครับ ใส่เลย
เทเลย
เทเลย อันนี้ ใส่เลย ใส่ ใส่ ใส่
คน
คน นี่ครับ
คนอีหยังเนี่ย
คนละ
คนแบบใดก็ได้
แล้วก็แซ่บ ระดับเชฟผู้ พีมทำสักอย่าง
ชิม
หยิบมือ หยิบมือ มือหยิบ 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 เออ หยิบเอา
หยิบเอา หยิบ ใส่
อย่าไปต้องหม้อเลยพี่ เอา แซ่บบ่
ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด อร่อย
ใส่ ชิมหน่อย